ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาตัดต่อปลายขากางเกงยีนนูไดนะครับ หรือว่านูดี้ลูกค้าบางคนจะเรียกนูดี้แต่ชื่อเขาจริงๆนูไดนูดี้ก็ได้นูไดก็ดีนะครับ ก็วันนี้ก็มีลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอพุนพินให้ช่างหนึ่งแก้ ตัดต่อปลายขาให้นะครับช่างหนึ่งก็ดำเนินการอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีการตัดต่อแล้วก็เลาะของเก่าออกนะเพื่อเดินตะเข็บใหม่ให้สวยๆนะครับ ลูกค้าติดต่อผ่านลูกค้าชมรีวิวของช่างหนึ่งทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับช่างหนึ่งก็ทำการอย่างที่เห็นตัดต่อนะครับใช้ตะเข็บเดิมนั่นแหละ ปลายขานำมาต่อให้ใหม่ แต่นูดี้เขาจะมีดีไซน์เฉพาะนะ จะต้อง เขาเรียกว่าตะบัดหางนิดนึงตรงตะเข็บตรงปลาย ของกางเกงนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ย คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนี่นะเห็นไหมจะมีหางสะบัดออกหน่อยนึงสไตล์ของนูดี้ด้านนอกด้านในดูได้เลยตะเข็บจะอ้วนๆกลมๆเข้มๆทนๆนะครับ ช่างหนึ่งไม่ได้เย็บลูกโซ่นะที่เห็นนี้คือเย็บเป็นปกติของช่างหนึ่งแต่จะมีเทคนิคการเย็บแบบ เส้นด้ายตัวอ้วนๆตัวโตแจ่มๆเห็นไหม ลูกค้าแอดไลน์สามารถสอบถามเข้ามาได้ว่าต้องการใช้บริการเลยนะครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดให้บริการทุกวันครับ รับงานออนไลน์ทั่วประเทศไทย ขอบคุณมากครับที่เข้ามาใช้บริการครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ร้านช่างหนึ่งอยู่ปักใต้นะครับ บ้านดอน สุราษฎร์ธานีครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนทุกท่านครับ